สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการปักหมุดศัลยกรรม เป็นรายการที่พูดถึงเรื่องราวศัลยกรรมในแง่มุมต่างๆ ที่คุณอยากรู้หรือคุณไม่เคยรู้ทีซีนะคะจะนำมาปักหมุดนะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้กันในรายการนี้ค่ะ โดยแต่ละ EP จะมีแขกรับเชิญสลับกันไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรม หรือจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่พวกเขาจะมาเล่าเกี่ยวกับชีวิตการทำศัลยกรรม ในรายการนี้ให้พวกคุณได้รู้กันค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะ เรียกว่าเป็นหนุ่มสุดฮอตนะคะ แห่งวงการศัลยกรรมกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ ที่แบบบอกเลยว่าฮอตจริงๆค่ะคุณผู้ชม ที่สำคัญคือเรื่องราวผลลัพธ์ของศัลยกรรมก็ไม่แพ้เช่นเดียวกันค่ะ ไปพบกับเขาเลยค่ะ แพทย์ผู้ชำนาญการแห่งโรงพยาบาลมาสเตอร์พีชคุณหมอเต๋าค่ะ
สวัสดีครับผมหมอเต๋านะครับนายแพทย์นครินทร์จรัสวิริยกุลนะครับเป็นโสตศอนาสิกแพทย์นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถามคุณหมอนิดนึงค่ะคุณหมอทำหัตถการอะไรบ้างคะ
ครับ ก็จะผ่าตัดหลักๆเนี่ยก็เกินคอขึ้นไปนะครับก็เป็นพวกจมูกครับจมูกทั้งaugmentation ธรรมดาแล้วก็เป็นreconstruction นะครับแล้วก็เป็นพวก lifting procedure ทั้งหลายอย่างเช่น brow lift face lift neck lift ครับ ครับ
เรียกว่าทำหัตถการเกี่ยวกับใบหน้าโดยเฉพาะเลยนะคะ
ใช่ครับ
หัตถการงั้นทีซีขออนุญาตไล่ลงมาเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าผากค่ะความยากง่ายคุณหมออธิบายนิดนึงว่าหน้าผากเนี่ยจะสวยมันต้องได้สัดส่วนเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ หน้าผากเนี่ยจริงๆสัดส่วนของมันเนี่ยก็ต้องดูเทียบกับอันอื่นครับเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยก็คือจะไม่ได้ดูว่ามันกี่เส้นกี่เส้นอย่างเดียวเราต้องดูเทียบกันกับบริเวณอื่นนะครับหน้าผากเนี่ยมันก็ควรจะเท่ากับหน้าส่วนกลางควรจะเท่ากับหน้าส่วนล่างแบ่งเนี่ยก็ควรจะเป็น3ส่วนเท่าๆกันครับ
เรียกว่าเป็นความสวยแบบ สมมาตรละกันเนาะนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าสมมติว่า หน้าผากเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเคสของคุณหมอค่ะ เคสความยากความง่ายมันวัดอยู่ที่ตรงไหนคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเคสที่ไม่ได้เคยทำมาก่อนไม่ได้เคยประสบอุบัติเหตุอะไรก็จะตรงไปตรงมาครับไม่ได้มีความยากอะไรมากแต่ในเคสที่สมมุติว่าถ้าเกิดคนไข้เคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนเคยผ่าตัดบริเวณหน้าผากมาก่อนแล้วเราต้อง
ค่ะ
รื้อเข้าไปในบริเวณที่เคยเปิดมาแล้วเนี่ยก็อาจจะมีความยากเช่นกันครับ
ความยากเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรคะคุณหมอพังผืดหรือว่า เคสที่มันมีสิ่งแปลกปลอมหรือว่ายังไงบ้าง
ก็ทั้งสองอย่างเลยครับถ้าเป็นจากเคยผ่าตัดมาก่อนเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนเนี่ยก็อาจจะมีพังผืดแล้วที่สำคัญก็คือพวกตำแหน่งต่างๆของกายวิภาคมันก็อาจจะบิดเบี้ยวไปจากการที่เราเคยถูกผ่าตัดไปแล้วรอบหนึ่งในส่วนของพวก
ค่ะ
สิ่งแปลกปลอมก็เหมือนกันครับมันก็ทำให้มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้มากกว่าปกติก็ต้องระวังมากกว่าปกติด้วยเช่นกันครับ
โอเคงั้นแปลว่าหน้าผากเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจแปลว่าการทำศัลยกรรมเรียกว่า ใบหน้าเนี่ยคือความยากมากเลยเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะโฟกัสเนี่ยการยกคิ้วค่ะคุณหมอการยกคิ้วนี่เป็นยังไงคะคุณหมอ
ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้เลยครับ สมัยนี้หลักๆก็จะทำเป็น EBL EBL เนี่ยย่อมาจาก Endoscopic Brow Lift ครับ ก็คือการส่องกล้องแล้วก็ดึงคิ้วขึ้น
อ่า
จริงๆเนี่ยการทำ Brow Lift เนี่ยหรือยกคิ้วนะครับ มันทำได้หลายแบบมากเลยครับ จะทำแบบเป็น Direct Brow Lift ก็ได้ก็คือตัดตรงข้างบนคิ้ว แล้วก็เย็บขึ้นไป
อ่า ค่ะ
ในคนที่คิ้วไม่ตกและชั้นตาไม่ชัด จริงๆจะทำ Sub Brow Lift ก็ได้ แต่ว่าหลักๆแล้วทุกวันนี้ ที่ทำกันเยอะที่สุดก็คือ endoscopic brow lift หรือว่า EBL นะครับ ก็คือเป็นการส่องกล้องแล้วก็ ปลดเอ็นต่างๆ พังผืดต่างๆ
อืม
บริเวณตรงคิ้วแล้วก็ดึงขึ้นไปครับ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือจะไม่มีแผลอะไรบนหน้าเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ recovery time หรือการพักฟื้นเนี่ยก็สั้นด้วยเช่นกันครับ
แปลว่า หลายๆท่านที่คิดว่ามีแผลบนหน้าจะหายเร็วกว่าซึ่งแปลว่าไม่จริงถูกต้องไหมคะ
ส่วนใหญ่ครับต้องบอกว่าจริงๆแผลบนหน้าเนี่ยคือแผลยังไงก็คือแผลครับคือต่อให้เราจะซ่อนแผลดียังไงเนี่ยถ้าเกิดมีคนมาเพ่งมาสังเกตยังไงก็สามารถเห็นได้เช่นกันครับ
อืม อืม อ่าแปลว่าการส่องกล้องเนี่ยเป็นเทคนิคสมัยใหม่มากกว่าที่ว่าเราซ่อนแผลในบริเวณอื่นแต่ว่าผลลัพธ์ได้เท่ากันหรือบางทีอาจจะมากกว่าไหมคะเพราะว่าการส่องกล้องมันเห็นมากกว่า
ใช่ครับแล้วก็มันจะละเอียดกว่าด้วยครับแน่นอนว่าเวลาเราทำโดยการ ไม่ได้ไปปลดพวกเอ็นต่างๆเนี่ยสักพักนึงมันก็ตกลงมาเหมือนเดิมครับแต่ว่าเวลาเราใช้กล้องเนี่ย
อืม
มันจะเห็นได้ชัดว่าเนี่ยเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังตัดอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะกลับมาตกเหมือนเดิมเนี่ยก็จะช้าลงครับ
ค่ะ อืมเรียกว่าเทคนิคการส่องกล้องเนี่ยนอกจากซ่อนแผลแล้วยังสามารถเขาเรียกว่าส่องเข้าไปเห็นข้างในได้เยอะกว่าทำให้ผลลัพธ์ในการทำศัลยกรรมอยู่ได้นานกว่าอย่างนี้เลยนะคะอ่ะในส่วนของคิ้วไปแล้วคุณหมอในส่วนของยกคิ้วแล้วยกคิ้วแล้วคุณหมอทำ
ใช่ครับ
part อื่นบนใบหน้าอะไรอีกบ้างคะ
ก็บริเวณกลางหน้าเนี่ยจริงๆเราทำ lifting เหมือนกันครับทำได้ 2แบบครับจริงๆต้องบอกว่าเราทำแบบในคนที่อายุไม่มากเราไม่ได้ความ
อ่า ค่ะ
ต้องการให้มันเรียบไปเลยอย่างเงี้ยเราสามารถทำเป็น endoscope ได้เหมือนกันด้วยซ้ำครับ
อืม
ก็เขาจะเรียกว่า endoscopic mid face lift ก็คือเข้าแผลเดียวกับแผลยกคิ้วแผลด้านข้างนะครับเข้าไปแล้วก็ไปปลด ใต้ SMAS เหมือนกันนะครับแล้วก็ดึงขึ้นครับ อันนี้ก็จะข้อดีคือพักฟื้นสั้น
ค่ะ
แผลก็ไม่มีบนหน้าไม่มีแผลหน้าหูไม่มีแผลตรงบริเวณบนหน้าเลยแต่ว่าแน่นอนข้อเสียของมันเนี่ยผิวหนังบางส่วนมันก็ไม่ได้ถูกตัดออกเพราะฉะนั้นมันจะตึงจากข้างในมากกว่าก็จะดีขึ้นกว่าเดิมอยู่ครับ
อืม อ่า
แต่ว่าในคนที่อายุค่อนข้างเยอะหน่อยก็อาจจะต้องทำเป็นเหมือน conventional facelift ทั่วไปก็คือมีแผลตรงบริเวณตรงหน้าหูแล้วก็เปิดเข้าไปแล้วก็ลงไปใต้ชั้นของที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
SMAS นะครับแล้วก็ไป ดึงขึ้นครับ
อืมเรียกว่าหัตถการที่ส่องกล้องอ่ะมักจะเหมาะสำหรับคนที่อายุไม่ค่อยเยอะหรือว่าความกังวลใจยังไม่ได้ยู่ยี่เท่าไหร่นะใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ใช่ครับ
คือหมายความว่า ถ้าสมมติเป็นการดึงหน้าเนี่ยอย่างน้อยอ่ะคือต้องเรียนตามตรงเลยว่าต้องอาจจะต้องมีแผลแต่ได้ข่าวมาว่าแผลคุณหมอกริบมากเลยถ้าหายไปแล้วจางไปแล้ว
ใช่ครับ แผลเนี่ยจะพยายามซ่อนตามขอบปกติของกายวิภาคอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้สังเกตเนี่ยก็คือจะไม่ได้ชัดมากอยู่แล้วแล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือเราจะไม่ทำให้มันมีปัจจัยอะไรเลยที่จะทำให้มีแผลเป็นได้
ค่ะ อืม
ปัจจัยที่มันจะทำให้มีแผลเป็นได้เนี่ยก็คือความตึงครับหลักๆเนี่ยคือปกติเนี่ยเราจะไปดึง SMAS เหมือนที่บอกแต่ว่าตัวผิวเนี่ยเราจะไม่ได้ไปขึงให้มันตึงเหมือนแบบหลายๆที่ที่เขาทำนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้เราขึงผิวมันตึงสักพักมันก็หย่อนอยู่ดีครับ
อืม
สิ่งที่เราจะไปแก้ไขจริงๆคือตัวของ SMAS มากกว่าเพราะฉะนั้นผิวเนี่ยเหลือเท่าไหร่เนี่ยก็คือเล็มออกเท่านั้นเลยไม่ได้แบบไปขึงให้มันตึงจนดูแปลกประหลาดแล้วก็เสี่ยงที่จะแผลมีปัญหา
อืม คุณหมอพูดชั้น SMAS แล้วอ่ะอันนี้คือชั้นที่ดีที่สุดแล้วก็หรือว่าเป็นชั้นที่คุณหมอเทคนิคที่คุณหมอทำอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆต้องบอกว่า Facelift เนี่ยมันค่อนข้างแล้วแต่คนมากว่าเราจะทำยังไงผิวคล้อยเยอะเราก็อาจจะต้องเลาะตรงผิวเยอะด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่แน่นอนว่ายิ่งเราไป manipulate หรือไปยุ่งกับตัว SMAS เยอะเนี่ยโอกาสที่มันจะอยู่ได้นาน result ดีมันก็เยอะตามไปด้วยแต่แน่นอนครับมันก็แลกมากับความเสี่ยงเพราะว่าเวลาเราเปิด SMAS ขึ้นเนี่ยพวกเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อบนใบหน้าเนี่ยมันก็อยู่ข้างใต้นั้นก็ถ้าเกิดว่าในคนที่ทำได้ปลอดภัยก็ทำได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าก็ต้องเลือกที่ดีๆแล้วก็ระวังดีๆครับเพราะไม่งั้นเวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่มีใครรับได้หรอกครับ
เรียกว่าต้องทำบนคุณหมอที่มีความชำนาญนิดนึงนะคุณหมอนะ
ใช่ครับ
นอกจากชั้น SMAS แล้วคุณหมอยังมีชั้นลึกกว่านี้ไหมคะคุณหมอ
จริงๆเวลาเราทำส่องกล้องนะครับเรา เข้าได้2 plane ครับชั้นแรกเนี่ยเราเข้าเป็น SMAS เหมือนที่เข้าปกติหรือในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เข้าเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
subperiosteal เลยครับชิดกระดูกตรงบริเวณตรงหน้าเข้าไปเลยอันนั้นก็สามารถช่วยได้เหมือนกันครับในคนที่มีความคล้อยค่อนข้างเยอะบวกกับ
อืม
ตัวของบริเวณของกระดูกที่มันอาจจะมีความฝ่อด้วยในระดับหนึ่งแล้วก็เลาะตรงบริเวณชั้นเยื่อหุ้มกระดูกแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยครับ
อ่า อ๋อเรียกว่าทุกเทคนิคขึ้นอยู่กับเคส by เคสเลยนะคุณหมอแล้วก็ความต้องการของลูกค้าเนาะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ต่อมาค่ะพูดถึงบริเวณหน้าแล้วบริเวณที่ท็อปฮิตที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้นะที่ทุกคนสาวๆหลายท่านหรือว่าตัว TG เองเนี่ยก็ชื่นชอบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ first priority เลยเนาะว่าคนคิดถึงการทำศัลยกรรมอ่ะต้องเริ่มจากจมูก
ครับ
คุณหมอคะการทำจมูกเนี่ยเทรนด์ณตอนนี้มีความแตกต่างกับสมัยก่อนยังไงบ้าง
เท่าที่ผมเจอทุกวันนี้ก็คือทุกคนต้องการแค่ได้สัดส่วนที่ดีขึ้นได้สัดส่วนที่ดูปกติไม่ได้ต้องการให้ดูแปลกประหลาดหรือว่าดูเวอร์จนเกินไปอะครับ
เรียกว่ามินิมอลสไตล์มินิมอลแบบเขาเรียกว่าเทรนด์การศัลยกรรมก็มีการปรับเปลี่ยนไปให้เหมาะกับบุคลิกกับตัวเองหรือว่าไม่ได้อยากเปลี่ยนตัวเองไปมากจนเกินกว่าเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าสาวๆหลายท่านอย่างเช่นวงการนางงามอันนี้ต้องพูดว่าเขา
ครับ
on stage เนาะอาจจะต้องใช้ความ stunning ความชัดพุ่งมาแต่ไกลเลยอันนี้อาจจะต้องขึ้นอยู่กับบริบทของณตอนนั้นที่เราทำนะคะใช่ไหมคะคุณหมอทำจมูกมีเทคนิคอะไรบ้างคะ
ครับ จริงๆก็ถ้าแบ่งหลักๆอะนะครับ ก็จะเป็นจมูกที่เราเสริมเฉยๆอย่างเช่นทำ
ค่ะ
silicone augmentation กับจมูกที่ปรับโครงสร้างครับจริงๆหลายๆคนก็จะแบ่งเป็น close กับ open นะครับแต่จริงๆไม่ค่อยอยากให้แบ่งอย่างนั้นเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆมันจะดูงง
ค่ะ
close กับ open เนี่ยเป็นแค่เหมือน approach เข้าไปเฉยๆว่าเราเข้าไปยังไงแต่ว่าเราจริงๆแล้วอ่ะอยากให้แบบดูว่าเราเข้าไปเนี่ยเข้าไปทำอะไรต่อให้เราเปิดแบบเป็น
ค่ะ ค่ะ
open ถ้าเราไม่ได้รื้อโครงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรก็เหมือนกับทำ close อย่างเงี้ยครับ
นั่นเองนะคะแปลว่าการทำจมูกเนี่ยก็คือมี2อย่างก็คือเปลี่ยนโครงสร้างกับเสริมซิลิโคน
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เท่านั้นเองอ่ะคุณหมอคะถ้าสมมติว่า หลายๆท่านค่ะมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับก็ติดต่อมาทางโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือช่องทางส่วนตัวคุณหมอก็มีนะคุณผู้ชมเดี๋ยวซี่จะขึ้นไปข้างล่างนี้นะคะอ่ะคุณหมอสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวฝากเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงค่ะว่าหากยังมีอยากจะทำศัลยกรรมอันแรกอยากให้เริ่มจากอะไรดูแลตัวเองยังไงแล้วก็หลังผ่าตัดมีความสำคัญยังไงบ้าง
ครับเวลาถ้าจะทำศัลยกรรมอะไรสักอย่างนะครับยิ่งเฉพาะโดยบนใบหน้านะครับ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยก็เลือกจากจุดที่เรากังวลได้เลยครับเพราะว่าถ้ายิ่งไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ functional ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของตัวโรคอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เราจะทำเนี่ยก็คือทำตามที่เรากังวลทำตามที่ เรา อยากจะแก้นั่นแหละครับ
นั่นเองนะ
แล้วจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างเป็น individualize ก็คือแต่ละคนเนี่ยความต้องการไม่เหมือนกันเราสามารถมาคุยกันได้ครับจมูกเนี่ยเวลาจะทำจมูกมันไม่ได้จำเป็นว่าทำแล้วจะต้องแปลกประหลาดต้องพุ่งมากจนเกินไปทำ brow lift หรือว่ายกคิ้วก็เหมือนกันครับไม่ได้จำเป็นว่าทำแล้วเนี่ยต้องดูแบบหน้าเหมือนตกใจตลอดเวลา ก็ ไว้คุยกันได้ครับพวกนี้มัน individualize คน by คนอยู่แล้วครับ
ยังไงก็คุณหมอกระซิบบอกเลยนะคะเรียกว่าสาวๆหลายท่านหรือว่าผู้ชมทางบ้านนะคะที่มีความสนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมนะคะก็สามารถเข้ามานะคะติดต่อนะคะพบเจอกับคุณหมอเต๋านะคะที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีชได้เลยค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ยังไงก็ฝากไว้นะคะสำหรับคุณหมอเต๋านะคะแพทย์ผู้ชำนาญการแห่งโรงพยาบาลมาสเตอร์พีชค่ะสำหรับ EP นี้นะคะหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมหรือว่าไม่ใช่เรื่องศัลยกรรมหรือว่ามาเตาะหมอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะทีซีจะนำมาปักหมุดขยี้ข้อสงสัยให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวปักหมุดศัลยกรรมวันนี้สวัสดีค่ะ